ครับก็สวัสดีสายบรรทุกในเช้าวันอาทิตย์ด้วยนะครับผมมาวันนี้ก็ หอมเหมือนเดิมนะครับวัยรุ่นห้าตันนะครับวันนี้ก็มากันห้าคันนะ ปลายทางก็ลำปางป้ายเดียวนะครับ แต่ละคันก็หล่อไม่แพ้กันนะจ๊ะเออวัยรุ่นห้าตันนะครับไม่แบกจะแดกอะไรนะครับอ่า ก็เป็นใครไม่ได้นะครับก็พี่ชายนิดเหมือนเดิมนะครับที่จัดให้ ห้าลำสวยๆนะครับนี่ นี่ก็คันฟ้าเหนือซับนะครับอ่า ส่วนใครที่เจอก็ทักได้นะครับห้าคันไม่หยิ่งแน่นอนนะจ๊ะตอนนี้ก็เริ่มออกเดินทางกันนะฮะอ่านี่ รอรอแต่ละคัน ตัวแรงทั้งนั้นนะครับผม ส่วนเราก็เป็นมือกล้องเหมือนเดิมนะนี่ไปแล้วนะฮะก็เริ่มออกเดินทางกันนะครับ ส่วนผู้สั่งการอยู่เบื้องหลังก็ป๋าดอยสายทอยเหมือนเดิมนะครับอ่าขอบคุณที่ใช้บริการสายทอยทีมมาตลอดนะครับนี่นะครับหัวหน้าเผ่าเจ้าของงานนะครับผม ก็รถหล่อไม่แพ้กันเลยนะครับแต่ละคันนะเออ วัยรุ่นลำปางนะครับต้องได้กินหอมแน่นอนนะฮะเออ นี่ก็พี่ตายนะครับส่วนนี้ก็พี่กายนะเออสุดท้ายก็พี่โอ แล้วไว้เจอกันนะครับเส้นทางสายบรรทุกครับผม